เออโอเค คลิปที่แล้วผลตอบรับดีมากเลยนะครับ มีคอมเมนต์คอมเมนต์เข้ามาเยอะมาก ซึ่งพี่อ่านครบหมดแล้วนะ มีหลายคนนะ ถามพี่มาว่าพี่ครับจุดเรียนไม้กวาดจุดใหม่อยู่ตรงไหน พี่เองก็พอเข้าใจได้ครับ มัน revamp ใหม่ พี่เองก็ยังจำไม่ค่อยได้เลยครับ เอาเป็นว่าในคลิปนี้พี่ก็จะพาไปดูด้วยละกัน และใช่ครับคลิปนี้เราจะมาฟาร์มเลเวลตั้งแต่เลเวลหกร้อยห้าสิบสอง จนถึงเลเวลเจ็ดร้อยห้าสิบ เลยนะครับ ร้าน EZCry Store ร้านรับฟาร์มสุดแจ่มและจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันสุดคุ้ม ใช้บริการลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ทะเลทะโหลฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Grimoire Era และในวันนี้ครับพี่จะมาฟาร์มเลเวลต่อ ตอนนี้เราเลเวลหกร้อยห้าสิบสอง เราจะฟาร์มจนถึงเลเวลเจ็ดร้อยห้าสิบ เลยนะครับ ใช่ครับ เราจะฟาร์มจนถึงเลเวลตันนะอัปเดตตอนนี้เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูจุดนู่นนี่นั่นด้วยนะครับ ขอของดีๆหน่อย อยากได้ Grimoire Spin มาก โอเค ดวงดีมาก <laughs> ได้ Grimoire Spin เอ่อสมใจอยากเลยนะ ได้มาห้าเลยเหรอ โอ้ โอเค ได้มาห้าอันคุ้มเลยครับ ของฟรีครับ อันนี้อย่าลืมเข้ากลุ่มนะ ในคลิปที่แล้วนะครับ มีคอมเมนต์บอกพี่ว่า พี่ครับมันสามารถเก็บ Grimoire ได้แล้วที่โบสถ์เดี๋ยวพี่ดูโบสถ์แป๊บ โบสถ์อยู่ไหนนะ โบสถ์รู้สึกว่าจะเป็นวงสีเขียวๆหรือเปล่า ขออนุญาตดูแป๊บนะ รู้สึกว่าโบสถ์มันจะอยู่ที่สูงนิดนึง โอเค พี่เจอโบสถ์แล้ว ก็ไม่ได้ที่สูงเท่าไหร่ อยู่ตรงนี้นะ โบสถ์นะครับ นี่ อยู่โดดเดี่ยวแบบ stay alone เลย โอเค เข้ามาในโบสถ์ครับ นี่ แล้วก็เข้ามาประตูหลังตรงนี้ ขึ้นมาด้านบนเลยนะ นี่เลยครับ มาคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้ เราสามารถเก็บได้เลยนะ กดที่ store ครับเพื่อเก็บ แล้วก็ถ้าจะเอาออกมาใช้ กดที่คำว่า get ครับ แค่นี้ อ่ะ ตามนี้ง่ายๆนะครับ easy มาก ตามนั้นเลย เราจะออกไปข้างนอกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูที่เรียนไม้กวาดที่ใหม่ เอาจริงพี่เองก็จำไม่ได้ จำได้แค่ว่าอยู่ข้างกับบอสไอ้นี่ ข้างกับบอสชาวสวนชาวไร่ในคลิปที่แล้ว แต่ประเด็นเลยบอสชาวสวนชาวไร่อยู่ไหนก่อน น่าจะฝั่งนี้หรือเปล่า พี่บินมาดูแป๊บนึงนะ โอเคครับ ตอนนี้พี่เจอที่เรียนไม้กวาดแล้วนะ อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย นี่เลย อยู่บนนี้ อยู่บนแท่นตรงนี้นะ ใครที่มาไม่ถูกนะฮะ อันนี้คือโบสถ์ เห็นโบสถ์ไหม อันนี้โบสถ์นะครับ โบสถ์ที่พี่พามาดูที่เปลี่ยน Grimoire เมื่อกี้ นี่เลย โบสถ์อยู่ตรงนี้ อยู่ใกล้กับเมืองมากกว่าเดิมเยอะเลยนะ อันนี้ อันนี้คือโบสถ์นะ สมมุติว่าเรามาถึงโบสถ์แล้วใช่ไหมเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายมาดื้อๆแบบนี้เลยนะครับ บินมาตรงๆเลย เราจะเจอเครื่องหมายแบบนี้ เจอมอนด้านซ้าย เป็นจุดฟาร์มเลเวลห้าร้อยตรงนี้นะ ตรงนี้เลยครับ เรียนได้ที่ตรงนี้เลย ไม่ยาก แต่ว่าพี่เรียนแล้วนะครับ ก็ตามนั้น ต่อไปพี่ก็จะไปฟาร์มต่อแล้วแล้วกันนะฮะ เพื่อเป็นการไม่เสีย เอ็กซ์ พี คูณ เพราะว่าตอนนี้จาก เอ็กซ์ พี คูณ สามสิบ นาที เหลือ สิบสี่ นาทีแล้วครับ เอ็กซ์ พี คูณเหลือ สิบสี่ นาที ฟาร์มต่อเลยแล้วกัน Let's go เริ่มจาก quest แรกเลยแล้วกันครับ Marauder เหรอ Wizard โอเค รับ quest มาอ่ะตอนนี้เราเห็นเล่ม Grimoire เราแล้ว คลิปที่แล้วไม่เห็นใช่ไหม เพราะว่ามัน bug อยู่ map เพิ่งอัปเดต จะได้เห็น Grimoire แบบหล่อเท่สักที เดี๋ยวดูก่อนว่าใช่มอนตัวนี้หรือเปล่า เรียกดาบออกมา เป็นดาบเล็ก Murderer Wizard ตัวนี้เลย ลากมาเลย ฟาร์มไม่ยาก ลากครบทุกตัวเลยก็ได้ มอนมันมีกี่ตัวนะหกตัวเลยเหรอ แต่ quest เราจัดการแค่แปดตัวเอง ลากมาตรงๆ แล้วก็ skill ใส่ เลือดน่าจะเยอะหน่อยนะ มอนชุดนี้ โอเค เลือดเยอะจริง skill ยังไม่ตายเลยครับ เลือดเยอะมาก อาจจะต้องเปลี่ยนเป็น Sword Transformation เปลี่ยนร่างเลยดีกว่า โอเค เปลี่ยนร่างนานนิดนึง อาจจะตายก่อน มอนตีแรงมาก ระวังให้ดีนะ ใช้ Sword Storm ดีกว่า คุณผู้ชม อย่างนี้ อ้าว ไม่โดน damage แล้วเหรอเดี๋ยวนี้ กดตัว Z โอเค ได้อยู่ มันโดน nerf หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ แต่รู้สึกว่ามันเบา เบาลงแปลกๆ รู้สึกว่า grimoire ของยูโน่มันจะดีกว่านะ รู้สึกว่าการฟาร์มจะฟาร์มดีกว่า อันนี้น่าจะเน้น พี วี พี ครับ เพราะว่ามี skill Sword Shield ซึ่งถ้าถามว่าตอนนี้พี่สนใจเรื่อง พี วี พี หรือเปล่าก็ยังไม่นะ ตอนนี้เราเลเวลใกล้จะหกร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับ แล้วเมื่อกี้มีแว็บไปแอบดูบอสนิดนึงเนาะ พอจะรู้แล้วว่าบอสอยู่ไหน จะได้ไปจัดการบอสก่อน เพราะว่าเราต้องรอบอสเกิด กว่าบอสจะเกิดมานานเนาะ อาจจะต้องไปจัดการบอสต่อนะครับ หลังจากเคลียร์ quest นี้เสร็จอะไรอย่างงี้เนาะ มันมีบ้างบางครั้งที่ skill Sword Storm มันจะไม่โดนมอนเนาะ ก็แปลกมาก เห็นไหม นี่ มันไม่โดนมอนเฉยเลยนะฮะ ไม่สิ มอนอาจจะไม่ตายก็ได้ skill อาจจะเบาไปนิดนึง โอเค ตอนนี้เราเลเวลหกร้อยเจ็ดสิบหกแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูบอสแป๊บนึง บอสอยู่ตรงนู้น นี่ บินมาตรงนี้ได้เลยนะครับ ขึ้นมาตรงนี้ บินยาวๆเลย บอสอยู่ไกลมาก เกือบหาไม่เจอตอนแรก นี่ครับ บอสตัวนี้เลย โอ้โห บอส skill แรงมาก คุณผู้ชม เอาจริงนะ ยืนห่างๆ น่าจะดีสุด skill ไปเลย เราเป็นอมตะ สบายมาก โอเค ถอยมา แล้วก็ skill Sword Storm ใส่เรื่อยๆ เดี๋ยวบอสก็ตาย skill บอสเหมือนพลังที่เราเคยใช้เลยนะ เอาจริง คุ้นๆ พลังที่เราฟาร์มอย่างยากลำบากนั่นเองนะ เหมือนมาก อาจจะใช่ก็เป็นไปได้ โอเค ไม่ drop ของ แต่ได้ เอ็กซ์ พี มาเบิ่มเบิ่ม หมื่นแปดพัน ตอนนี้เราเปลี่ยนจุดฟาร์มได้แล้วนะครับ เลเวลขึ้นแล้ว ตัวรับ quest อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่ รับ quest ก่อน ฟาร์มกองด้านบน ขึ้นมาเลย บนนี้ ลากมา เหมือนเดิม ตรงนี้มอนกองค่อนข้างที่จะกว้างมาก ลากลำบากสุดๆ มีกี่ตัวเอ่ย มีห้าตัวเองเหรอ มันจะมีแค่ห้าตัวตรงนี้ ไม่ได้มีหกตัว เหมือนที่อื่น เลเวลน่าจะขึ้นยากหน่อยแถวนี้ โอเค ตอนนี้ เอ็กซ์ พี คูณพี่หมดแล้ว จริงๆ อาจจะต้องเติมเพิ่ม เพราะว่าไม่อยากจะเสียเวลาในการฟาร์มนานขนาดนั้น อีก เก้าสิบเก้า Robux หนึ่งชั่วโมงก็น่าจะ level up แล้ว เดี๋ยวลองฟาร์มแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน ลองไม่เติมก่อน skill ไปเลย เปิดโล่แล้วก็ dash ใส่ ฟาดเลยยาวๆ แล้วก็ตีตีร่วมไปด้วย โอเคมอนหายหมดพอดีในหนึ่งชุด ถือว่าฟาร์มไม่ยาก ติดตรงที่ skill Sword Storm อาจจะโดนบ้าง ไม่โดนบ้าง นั่นแหละประเด็นเลย เพราะบางครั้งมอนไม่โดน damage เฉยเลยนะครับ งงมาก ลากไปเลยจ้ะ ตรงนี้ มอนอยู่นี่ด้วย อีกสองตัว แต่งชุดเหมือนนักบวชเลยนะ เอาจริง หรือว่าพวกเขาจะเป็นนักบวช <laughs> เหมือนมาก นึกว่านักบวช ลากมา skill ใส่ โอเค โชคดีที่โดนอยู่ ถ้าไม่โดนละซึ้งแน่ ฟาดไปด้วย โอเค ฟาด ตายไม่หมด ได้หนึ่งเลเวลต่อหนึ่ง quest โอเค สองเลเวลต่อหนึ่ง quest จริงๆ แทบไม่ต้องเติมนะ map นี้ เล่นฟรีก็เล่นได้ แต่ถ้าอยากรีบแล้วก็ ก็เติมช่วยได้มากๆ ตอนนี้ผมเลเวลหกร้อยเก้าสิบเจ็ดแล้วนะครับ quest นี้เสร็จก็น่าจะเลเวลเจ็ดร้อยก็จะได้รับ quest ตีบอสนะคุณผู้ชม ดูทรงแล้ววันนี้น่าจะเลเวลเจ็ดร้อยห้าสิบตันจริงๆนะ ฟาร์มชิวๆเลยครับ นี่ยาวๆ คือจริงนะ พี่เริ่มสงสัยแล้วว่าจริงๆเนี่ยพลังเราเนี่ยควรอัพ stat ดาบหรือเปล่า จริงๆมันน่าจะอัพหรือเปล่า คือชื่อว่า Sword Magic นะแต่ลองอัพดูไหม แต่ถ้าอัพไปแล้วมันเสียล่ะ เออ ก็นั่นแหละ <laughs> ก็เลยยังไม่อยากอัพนะครับคุณผู้ชม หรือว่าอัพดี เดี๋ยวอัพให้ดูแล้วกัน เนาะ เผื่อมันจะเพิ่มในเรื่องของความสามารถของพลังเรานะ เดี๋ยวขอลากมันกองนี้ก่อน โอเค ตอนนี้พี่เลเวลเจ็ดร้อยแล้วนะครับ อีกห้าสิบเลเวลก็ตามนั้นเลย เราจะได้เป็นคนที่เลเวลตันสักที เพราะว่าตอนแรกพี่ก็เลเวลห้าร้อยแล้วเนาะ เฮ้ยบอสเกิดหรือยัง บอสยังไม่เกิดแล้วไป ตีบอสไปสองรอบแล้วนะครับ ถ้าถามว่า drop อะไรไหมก็ยังไม่ drop เลย เกลือมากๆ เดี๋ยวฟาร์มที่เดิมไปก่อน บอสน่าจะใกล้เกิดแล้ว เพราะว่าตีไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เอ็กซ์ พี ตอนนี้เหลือ สี่สิบแปด นาที ถือว่าคุ้มมากกับการเติม ควรเติมมาก ใครที่ขี้เกียจฟาร์ม โอเค เดี๋ยวพี่ลองอัพ stat ดาบดูแล้วกันนะครับ เหลือ สามร้อย point พอดี ไม่รู้ว่าแรงขึ้นหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวลองตีดู เท่าเดิม <laughs> เท่าเดิมเลยนะครับ เหมือนจะเท่าเดิมเลย เดี๋ยวลองปาดดู ถ้าปาดชุดเดียวหายก็คือแรงกว่าเดิมมากๆนะครับ ลองดู น่าจะไม่ช่วยนะ มันแค่ชื่อว่า Sword Magic หรือเปล่า แบบดาบเวทอะไรอย่างงี้เนาะ โอเค ลากเลย แล้วก็ลอง skill ดู damage เท่าเดิมทุกคน damage ไม่เปลี่ยนเท่าเดิมเป๊ะเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ลองเอาดาบมาใช้บ้าง เพราะว่าจริงๆแล้วในตัวเราเนี่ยมีดาบอยู่น่าจะสองเล่มเลยไหมโอ้มีอาวุธสามชนิดเลยนะฮะ มีอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวลองเอาออกมาใช้ดูแล้วกัน โอเค ใส่แทนอันนี้แล้วกันนะ อ่า เดี๋ยวดูทุกคน อันนี้ skill โอเคเป็น skill ที่บอสใช้เลยนะใครที่จะใช้พวกอาวุธดาบนี่ damage เท่าไหร่ damage หนึ่งพัน พันสาม stat พี่ลงไปสามร้อยหนึ่งนะครับลงไปสามร้อย แรงอยู่เอาจริงอาวุธดาบแรงอยู่นะครับ ใครจะเล่นสายดาบก็น่าจะเล่นได้อยู่นะแบบนี้ติดตรงที่อาจจะโดนมอนตีตายนะมอนตีแรงมากเดี๋ยวลอง skill ดู skill นี้ นี่ครับพันเก้า เลื่อนลดนิดนึง ก็ตามนั้นเลย เกือบดีเกือบดีเกือบดีอ่ะอีกรอบนึงแล้วกัน อ่าประมาณนี้เหมือนขว้างดาบไปด้านหน้าแบบปาดาบทิ้งเลยอะไรอย่างงี้เนาะโอเคต่อไปเดี๋ยวจะลองอันนี้ให้ดู อันนี้ อันนี้เลยนะครับอาวุธอันนี้เป็นงี้เนาะ แบบนี้ อ่าเป็น skill ปาเหรียญเหมือนของบอสเลยคุณผู้ชมน่าจะปาอาวุธออกไปนะเอาจริง cooldown เร็วมากนะครับแต่เบามากเช่นเดียวกันตาม stat แหละถ้า stat เยอะกว่านี้ก็น่าจะแรงกว่านี้ ต่อไปจะลองเป็นอันนี้อันนี้เป็นอาวุธของ Devil เอ่อ Old Man ถ้าจะไม่ผิดคุณปู่นั่นเองนะอย่างนี้ โอเคอันนี้ใช้ได้นะครับอันนี้ใช้ได้เลย แรงแรงอยู่ สามพันสองร้อย แรงมากถ้า stat เยอะน่าจะ หกพัน หกพัน ขึ้นแน่นอนครับแรงมาก ประมาณนั้นก็คือ stat ดาบไม่มีผลนะฮะบอสเกิดหรือยังนะลืมดูขอแวะไปดูบอสแป๊บนึงนะชแวบไปดูนิดนึงอ่าบอสเกิดแล้วเดี๋ยวจัดการบอสให้ดูแล้วก็มาดูซิว่าเราจะได้ เอ็กซ์ พี เท่าไหร่นี่จัดการบอสตัวนี้ไม่ยากนะฮะอย่าเข้าใกล้มันก็พอ เพราะว่าแรงมากจริงๆ ปาดไปเลยปาดไม่โดน ปาดโดนครั้งเดียวเองเศร้ามาก ถอยมา skill ไป นี่แหละ skill เรื่อยๆครับบอสใกล้ตายแล้ว นิดเดียว เหมือนบางครั้ง skill Sword Storm มันจะเข้า damage หลายฮิตอยู่นะแล้วแต่ดวง skill นี้ บางครั้งก็ไม่เข้าเลยโอเค ได้มาห้าเลเวลนะครับแล้วก็ยังไม่ drop ของอะไรเลยจากบอสโคตรเซ็งมันน่าจะมีของ drop แหละแต่ว่าเรายังไม่ drop นะครับมาฟังกันต่อครับที่เดิม โอเคตอนนี้ผมเลเวลเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าแล้วนะครับอีกเลเวลเดียวก็จะเลเวลตันแล้วนะณอัปเดตตอนนี้นะครับจัดการบอสเลยดีกว่าบอสเกิดพอดีเลยคุณผู้ชมบอส Marauder Wizard บอสนะ โอเคหนึ่ง สี่ ห้าโอเคครบแล้วตอนนี้เราเลเวลเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วนะครับเลเวลตันแล้วน่าจะไปเพิ่มไม่ได้แล้วเดี๋ยวลองฟาร์มให้ดูเผื่อไปเพิ่มได้ skill จบ เรียบร้อย ฟาร์มไปก็เท่านั้นนะครับเลเวลมันไม่เพิ่มแล้วเห็นไหมอันนี้ quest เสร็จแล้วกลับเลยแล้วกันนะฮะเหลือ เอ็กซ์ พี คูณอีกยี่สิบนาทีถือว่าใช้ได้คุ้มค่าอยู่เอาจริงนะเห็นคนใช้พลังยูโน่แล้วแบบอยากใช้มากเลยนะฮะ คือมันน่าจะฟาร์มง่ายสุดแล้วเห็นไหม skill แต่ละ skill ฟาร์มง่ายมากน่าเล่นจัด แต่เสียดายเรามันสุ่มไม่ได้นะเดี๋ยวเราไปสุ่มดูไหมเดี๋ยว grimoire เล่มนี้ไปเก็บก่อนเดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่าเผื่อได้ grimoire ของยูโน่โอเคเก็บเลยครับสโตก็ประมาณนั้นเดี๋ยวนะจะมีดาบติดมืออยู่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดาบออกจากมือก่อน ดาบติดมืออย่างนี้กลัวมันติด bug นะครับ เก็บไป Sword Magic เก็บไปละเดี๋ยวไปสุ่ม grimoire เล่มใหม่กัน โอเคเจอ Grimoire Tower แล้วเมื่อกี้หลงทางมานานมากเลยนะฮะบอกเลยว่าหลงทางเก่งมากคนนี้ มา เข้ามาลองสุ่มดูซิเผื่อดวงจะดีบ้างมีอยู่สิบเจ็ดเดี๋ยวลองสุ่มดูนะ ว่าจะได้อะไร โอเค Reinforcement เคยเล่นแล้ว Regen ยังไม่เคยเล่น Reinforcement Regen เกลือมาก Earth เคยเล่นไปแล้วนะ โอเค Bronze Earth Earth มารัวมาก Regen Regen โอเค โอเค เหลืออีกห้า spin จะหมดแล้ว แน่นอนว่าน่าจะเกลือทรงนี้ เกลือ โอ้ไฟน่าเล่นอยู่เดี๋ยวลอง skill ไฟแป๊บยังไม่เคยลอง skill แบบครบเลยนะ เดี๋ยวลอง skill นิดนึง ไฟ burst skill แรก skill สอง skill ที่สาม skill ที่สี่ โอ้ ว้าว แอบเท่อยู่นะเอาจริง แอบเท่มากเข้ามาด้านในดีกว่า สุ่มต่ออีกสอง spin Regen หมดละ โอเค Reinforcement เกลือมากไม่เป็นไรกลับกันดีกว่าทุกคน get get แล้วเล่มนู้นหายเลยนะไม่ใช่อะไรนะฮะ เล่มนู้นก็คือหายไปเลยไม่น่าจะมีในนี้หรือเปล่าไม่มีจริงๆด้วยเดี๋ยวเราจะมาที่ blacksmith มาตีบวกให้ดูเนาะผมอยากตีบวกอันนี้คุณผู้ชมโอกาสสำเร็จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เงิน ห้าพัน เยนนะฮะเดี๋ยวลองตีดูปกติของชิ้นนี้เนี่ยมันจะบวกเลือดนะครับหกร้อยเป็นระดับ rare ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ลองตีบวกดูครับมันจะเป็นยังไง โอเคเสีย ห้าพัน ไปแล้วครับติดหรือเปล่าก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคไม่ติดครับอัปเกรด fail ของยังไม่เสียนะของอยู่นะฮะเสียแค่เงินไม่มีปัญหาครับอย่างนี้ ตีบวกได้ชิวๆน่าจะมีเสียงเอฟเฟกต์หน่อยเนาะตอนตีบวกโอเคอันนี้ติดนะฮะ เป็นหนึ่งดาวคุณผู้ชมหนึ่งดาวบวกอะไรบ้างดูสิก็ไม่ได้บวกอะไรนะก็แค่หนึ่งดาวหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมก็โอเคคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ใครที่ชอบฝากกันกดไลค์ด้วยนะถ้าชอบมากๆอย่าลืมครับฝากกันกด subscribe ด้วยและใช่ครับคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ